1974 Made in Japan นะครับนี่ลายไม้ ป้ายเหลี่ยมกับป้ายเกวียนลายไม้คนละอย่างกันนะลายไม้ตัวพวกป้ายเหลี่ยมปีเก่ามันค่อนข้างที่ชัดเจนกว่าแล้วก็พวกใบบิดพวกตรงฝาครอบอะไรพวกนี้มันจะแตกต่างกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงฟังก่อน <laughs> ชอบ sustain เลย โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็สวยแล้วก็เสียงดีใครที่ชอบกีตาร์ปีเก่าปีลึกๆหน่อยก็ต้องเป็นพวกตระกูลป้ายเหลี่ยมนะครับ โอเค ตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาดูริ้วรอยกันเลย ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยดีกว่านะครับผมหัวสวยตามนี้เลยนะครับผม ทัชสล็อตใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมลูกบิด Morris เดิมๆของมันเลยนะครับผม ขอบอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปลูกค้าดูไปด้วยเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมอ๋อไม่ค่อยมีหรอกนะครับผมดูให้ละ คอสวยเลยไม่มีริ้วรอยการบกช้ำเท่าไหร่นะครับผมสภาพถือว่าดีมากๆนะครับผมตัวนี้ ผมชอบลายไม้ของปีป้ายเหลี่ยมปีเก่ามากเลยเนี่ยลายไม้มันจะออกประมาณนี้มันจะออกชัดเจนของลายไม้ของโรสบูสนะครับผม ตัวนี้เจ้าของเดิมขอทาสีหรือเปล่าเหมือนกับว่า ตัวปิดตัวนี้ไม่มีผลอะไรเลยนะครับไม่มีผลเหมือนกับว่ามันหลุดหายไปแล้วเขาเอาอีกตัวมาใส่ให้หรือเปล่าอ่ะก็ตามนี้แหละลูกค้าดูไปด้วยแล้วกันไม่มีผลครับตัวนี้ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ โอเค ลายไม้อุ้ยลายไม้โหดมากตัวนี้นะครับผม มีสะกิดฝ้าเล็กน้อยจุดนิดนึงนะครับผมมันเป็นเหมือนสะกิดฝ้านะตัวเนี้ยนะครับนี่วิลายไม้ลึกมากตัวนี้สวยเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมาก อุ้ยลายไม้โหตัวนี้นะครับผมนี่ข้างหน้าสวยมากนะครับผมมี abalone รอบตัวนะครับก็ตัวนี้ขึ้นเป็นสายเบอร์10ให้มีขนแมวตรง pickguard อะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไป เดี๋ยวผมแจ้งก่อนกีตาร์เก่าบางทีอ่ะพวก binding พวกเนี้ยมันเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมบางทีเหมือนกับว่ามันมีการแตกงาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวมันจะไม่จบอีกเหมือนลูกค้า คือทุกจุดอ่ะผมพยายามแจ้งทุกจุดนะว่ากีตาร์มันมีตำหนิอะไรตรงไหน ตรง binding อ่ะไม่มีผลอะไรเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยมันเหมือน binding งามันแตกตรงนี้แล้วก็แตกตรงนี้เห็นไหมมันเป็นรอยแตกงาเฉยๆนะครับผม เนี่ยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน แต่ข้างบนไม่เป็นอะไรนะครับผมฝั่งนี้ไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยมันเป็นรอยแตกงาตรงนี้เหมือนที่ผมแจ้ง อันนี้ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะบางทีคือการซื้อขายอ่ะ อยากให้ดูรายละเอียดให้ชัดเจนผมคนหนึ่งที่ผมไม่เคยปิดลูกค้านะครับผมอยากให้ดูรายละเอียดชัดเจนนะครับผมอย่างตัวเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่มีหลุดมันไม่อะไรนะครับผมก็ ไม่ใช่ว่าเรามัดจำเสร็จแล้วเราก็จะซื้อของไปแล้วมาตินู่นตินี่คือทุกอย่างผมจะรายละเอียดผมจะชัดเจนนะครับผมนะตามที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ ขายของเราขายของเราอยากให้จบนะครับเราไม่อยากให้เอาของไปแล้วตินู่นตินี่ส่งกลับไปกลับมาเหมือนเด็กๆเล่นขายของแบบนั้น ผมไม่เอานะครับผม เดี๋ยวผมพูดจริงๆเลยนะครับการที่ผมมาชี้ ตำหนิตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าที่เขาไม่บอกคุณนะผมบอกไว้ก่อน นะครับผมแต่ถ้าอันไหนที่มันมีตำหนิหลักๆเยอะๆแล้วเอาไปใช้งานแล้วมันมีผลต่อวันข้างหน้า ผมก็ไม่ส่งให้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยผมมี การซื้อขายของผมอะ ขยันซื่อสัตย์อดทน ซื่อสัตย์อะมาก่อนเพื่อนเลยนะครับผมโอเคครับโม้เยอะแล้ว <laughs> โทษทีก็หลักๆก็รายละเอียดตามนี้นะครับผมซื่อสัตย์กับลูกค้าลูกค้าก็ต้องซื่อสัตย์กับผมด้วยนะ <laughs> ผมมันเคยมีนะลูกค้าที่ซื้อไปอยากจะเปลี่ยนของแต่ไปทำให้กีตาร์หักเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนมันเคยมีนะบอกไว้ก่อนเนี่ยคือสัจจะลูกค้าไม่มีนะครับโอเคก็ W30 Japan นะครับผมใครพร้อมปิดตัวนี้ก็ปิดได้เลยผมเอาแค่ 5,300 พอตัวนี้นะครับผมเป็นปีเหลี่ยมป้ายเก่านะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยสวยนะตัวนี้สวยมากเลย โอเคตัวนี้ตัวที่2นะครับ